เราอยู่กับโนดลังข้าวยอดบัณฑิตนะครับเรือบ้านเย็น ข้องนายปูบายโกตูมูซิ่ง ขายโคยอดมีชัยกวนโตนะครับชนหนึ่งล้าน สองแสนบาทกับแดงนำทรัพย์เพชรนำชัยเรื่อยแบะหน่อย จากเข้าพนมพัทลุงนะครับบ้านเข้าพนมพัทลุง ครับ ปกติมันดอนไหมครับนะ
นอนนอน
ดอนกับดอนกับพอห้างจากฟุ้งนิดนึง <laughs> ครับนี่กับรูปร่างหน้าตาเนื้อนั่งมังซ่านะครับเป็นปันนีนะครับ ครับ นี่คือโนดลังข้าวยอดบัณฑิตเรื่อยบันยินนะครับ คู่นี้คว้าชนะรับรางวัลทีวีที่เสื้อท่าหมาตัวกิจยศจากสารวัตรชาติเมืองกระบี่นะครับขอบคุณสารวัตรชาตินะครับ นี่เขาบอกว่าวัวมันดอนนะครับเราก็เข้าในระยะที่ ไม่ไกลเกินไปนะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับอายุว่ากี่ปีกับนะ
เราเป็ดพี่ก็ก็พี่
แปดปีกว่าใช่ครับว่าแปดปีกว่าถูกต้องกับนะ
มัน
ชนวันนี้ว่าที
หัว
ว่าที่ยกนะครับเอาว่าที่ผ่านมาอยู่กับเราหมดไหม ว่ากันว่าเป็นว่าที่ชายปลายยอดได้ดีนะครับก็บอกว่าเคยแทงหิ้วมาแล้ว เพราะฉะนั้นกูชนเดี๋ยวนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังนะครับเดี๋ยวมันหิ้วเรา แต่แน่ๆอย่ามาหิ้วฉังคลองฉังผาบนะครับ <laughs> นากีคลาดทีเดียวครับ เอาเป็นว่า ผ่านการชนมาแล้ว
พวกเดียวเลย
อายุว่าก็โอเคนะครับ
นั่นนะ
นี่คือเราแลกกันพอประมาณพอได้ช่วยๆห้ามๆนะครับ มาถึงคุกขอคูณหลานเลยนะครับไอ้บ้านเย็นนะครับเราจะไปเยี่ยมแดงนำทรัพย์เพชรนำชัย ในโอกาสต่อไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆทีเดียวครับ เราอยู่กับแบะน้อยนะครับแดงนำทรัพย์เพชรนำชัยนะครับหรือแบะน้อยข้องในเพชรเข้าพนมพัทลุงนะครับชนหนึ่งล้านสองแสนบาทครับ เมื่อเดี๋ยวนี้เราก็ ไปเยี่ยมไอ้บ้านเย็นมาแล้วนะครับโนดลังข้าวยอดบัณฑิต จากขวนโตนครับข้องคุณแม่เกียรติครับ เดี๋ยวนี้เรามาแล่แบะน้อยนะครับจากพัทลุงนะครับเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เราท้ายตั้งแต่ห้าง ตรงกลางและตรงหัวกับท้ายจาดนี่ครับนี่ พอได้น้ำก็เย็นบายใจนะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ มันดื้อมันดอนไหมปกติ ดอนนะครับท่านผู้ชมกับวัดดอนนั้นก็ใจกับวัดดอนไหม <laughs> มันปลอมที่จะเทียบปุ่งได้ตลอดเวลานะครับ ครับอายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
หกปี
หกปีนะครับท่านผู้ชมครับ จนวันนี้ว่าที ว่าทีซี่ถ้าว่าที่ผ่านมาเคยมาเจ็ดเจ็ดแถวตุงโพมั้งไหม
มา
มาเลยนะครับปะทาก็มาจนตุงโพกลางแหลกครับนะ ว่าแรกเราชนะจาก
ที่ไหน
ยี่ในนะครับจนนานไหมครับวันนั้นว่าแรก
ไม่นาน
ไม่นานครับว่าที่สองอ่ะ
ที่ไหน
ยี่ในครับว่าที่สาม
ปากเวิร์นครับ
ปากพ้นนะครับถูกได้จนปัตตลุงเป้ตามว่านะ วันนี้ออกนอกพื้นที่เป็นครั้งแรกนะครับเราก็เชิญท่านผู้ชมนะครับ มารวมกันเป็นทักขีพยานรวมกันเป็นกำลังใจในวันที่สิบสามมกรานะครับ ว่าดังว่าดีมีไอ้แลกกันทั้งปีนี้สนามทุ่งโพนะครับ ครับวันที่สิบสี่เปรียบวัวนะครับขู่ทำคันตาติดอย่างดีบอกว่าสนามหมอบทองคำนักสิบบาทนะครับ สิบบาทก็เท่ากับสามเส้นเลยครับจะบอกขาทองคำนะครับควายชนะนะครับหมายถึงว่าถ้าเปรียบติดกันนะครับท่านก็ติดตามเลยนะครับว่าตัวไหนเปรียบกับตัวไหนติดไม่ติดถ้าติดแล้วก็มีรางวัลแล้วข้าวดีพิเศษเหล่านะครับสำหรับสนามทุ่งโพนะครับ ขู่ตีติดนะครับขู่ตีติดนี่ครับ เกินห้าเส้นนะครับจะให้เพิ่มขาเดินทางห้าร้อยบาท ทำไมถึงห้าแสนก็เพิ่มค่าเดินทางอีก สามร้อยบาทสำหรับวัวติดติดขู่นะครับส่วนไม่ติดขู่ก็ได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากนะครับ